สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีวันที่ 16 เมษายน 2568 เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้หนูน้อยสิมาเล่าความฝันให้พ่อแม่พี่น้องฟังเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางเลขฝัน ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะคะ ท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มนำหมู่ สนใจเข้ากลุ่มนำหมู่ แอด ID ไลน์ สแกน QR code เด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้หนูน้อยฝันแหม หลังจากที่หนูน้อยไปถวายซอง อยู่ที่สำนักสงฆ์สามัคคีธรรมท่านผู้ชม ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นพิธีเปิดเนตรดวงตา องค์พญานาคเจ็ดเศียรท่านผู้ชม หนูน้อยก็ได้ไปร่วมพิธีนำ แล้วก็ไปถวายซองเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยได้ถวายซองเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ยอดเงินร่วมทำบุญสร้างองค์พญานาคเจ็ดเศียร รวมสายแอดมินหนูน้อย 2,712 บาทเด้อท่านผู้ชม 2,712 บาท เฉพาะสายหนูน้อยกับพ่อแม่ FC หนูน้อยส่งมอบถวายเมื่อวานเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขออนุโมทนาสาธุบุญกับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะเด้อ พญานาคเจ็ดเศียรสร้างยังบ่ทันเสร็จท่านผู้ชม ปีหน้าจั่งว่ากันใหม่ ยังติดเกล็ดอยู่ท่านผู้ชม เพิ่นสร้างไปเรื่อยๆ ยังติดเกล็ด เมื่อวานนี้หนูน้อยก็ได้ไปส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ บัดทีนี้ท่านผู้ชม ตอนไปหนูน้อยก็ลืมบอกสู่ฟัง ลงรถย่างเข้าไป ขนคิงลุกหยาบหยาบเลยท่านผู้ชม บัดทีนี้ถวายซอง พิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปรับประทานอาหารเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขที่ปู่เพิ่นบอกในสำนักสงฆ์เด้อท่านผู้ชม ตัวเลขที่ปู่เพิ่นบอกมา 69 กับ 70 เด้อค่ะเด้อ ปู่ให้ตัวเลขมา 69 กับ 70 ท่านผู้ชม อันนี้ตัวเลขที่ปู่บอกท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ในพิธี หนูน้อยบ่รู้ จำบ่ได้ท่านผู้ชม หนูน้อยจำเอาแต่ของปู่ หลวงปู่ หลวงตาเพิ่นบอกมา 69 กับ 70 บัดทีนี้ตอนกลับมา หนูน้อยก็เลยไหว้ลากลับน่ะนะท่านผู้ชม ไหว้ ไหว้องค์ปู่พญานาค หนูน้อยก็เลยบอกเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม เลขก็หลายตัวโพด หนูน้อยก็ว่าจั่งซี้ จักสิเอาตัวใด จั่งใดก็นำไปบอกอยู่บ้านแหน่เด้อ หนูน้อยว่าจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม ไปบอกเป็นโตแหน่ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ถืกนำแหน่ปู่ ถ้าถืกแล้วก็สิได้กลับมาทำบุญนำอีก มาติดเกศต่อ หนูน้อยว่าจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม จากนั้นก็กลับมาบ้านก็บ่ได้คิดหยังเด้ท่านผู้ชม หนูน้อยก็ไปสรงน้ำพระต่อ สรงน้ำพระ พระประธานอยู่วัดในหมู่บ้านท่านผู้ชม หนูน้อยก็ไปสรงพระสรงปู่หลายองค์ แต่ว่ามีพระประธานองค์ใหญ่อยู่รูปหนึ่ง หนูน้อยก็ไปขอพรธรรมดาล่ะท่านผู้ชม แล้วก็ไปสรงปู่ สรงปู่หลักบ้านท่านผู้ชม รู้จักบ่ สรงปู่หลักบ้าน หนูน้อยก็ไปขอพร ขอโชคขอลาภนั่นล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนอนหนูน้อยบ่ได้คิดหยังเด้ หนูน้อยฝันแหมท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องสิว่าจั่งใดก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าหนูน้อยฝัน จักสิแม่นบ่แม่นเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่มาฟังมาพิจารณาไปนำกันเบิ่ง สิเป็นจั่งบุญบ่ หรือว่าสิเป็นจั่งใด หนูน้อยก็ฝันคักฝันแหน่ท่านผู้ชม บอกเป็นโตคักคัก บอกทั้งบนทั้งล่าง ในความฝัน ไปซื้อเลขท่านผู้ชม ไปซื้อหวย เสียงกระซิบใส่หูเลยท่านผู้ชม 4884 เขาล็อกไว้แล้ว 67 60 หนูน้อยก็เลยซื้อไป เลขออก 48 ท่านผู้ชม เลขออก 48 ถืกเลขท่านผู้ชม ในความฝัน ถืกคักถืกแน่ หนูน้อยถืกเลข ในความฝันเพิ่นบอกว่า 4884 เด้ท่านผู้ชม หนูน้อยถืกเลข บัดทีนี้ ข้างบนกำลังสิหมุน ข้างล่างออกไปแล้ว 4884 บัดทีนี้หมุนข้างบน ข้างบนนี่ 67 กับ 60 เขามากระซิบบอกอีก 67 บ่แม่น 60 บ่ต้องกลับ บ่แม่นเลขสามตัวเด้ท่านผู้ชม เสียงกระซิบบอกสองตัวทั้งบนทั้งล่าง ให้เอา 60 บ่ต้องกลับ ได้ยินฮอดเสียงบอกว่าบ่ต้องกลับท่านผู้ชม หนูน้อยฝันคักคัก แต่ว่าบ่ทันได้ออกเด้ท่านผู้ชม หนูน้อยสะดุ้งตื่นก่อน แต่ว่า 48 นั่นถืกแล้ว ถืกคักแล้ว ถืกคัก ถืกแน่ท่านผู้ชม ถืกเลขดีใจ พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยฝัน หนูน้อยก็บ่เชื่อความฝันเจ้าของเด้ท่านผู้ชม หนูน้อยฝันว่าเลขออก มันบ่ออกเด้ท่านผู้ชม แต่ว่าครั้งนี้บ่รู้สิเป็นจั่งใด 60 บ่ทันออก สะดุ้งตื่นก่อนตี 3 หนูน้อยมาจดไว้เลยท่านผู้ชม ย้านลืม บอกคักคัก เสียงกระซิบบอกว่าเขาล็อกไว้แล้ว เขาล็อกตัวนี้ล่ะ 67 บ่แม่น 60 60 บ่ต้องกลับ แต่ว่า 48 84 เพิ่นว่าให้กลับนำ หนูน้อยบ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อท่านผู้ชม บ่เห็นหน้าคนเว้า ได้ยินแต่เสียง เสียงกระซิบซิมใส่หูเลยท่านผู้ชม ฝันจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม ตกใจตื่นตอนตี 3 หนูน้อยก็ยังว่ามันแม่นบ่ท่านผู้ชม มันแม่นอยู่บ่ มันสิแม่นบ่ท่านผู้ชม จั่งใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ อันนี้เป็นเพียงความฝันเท่านั้น พอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ท่านใดมักกะจัดไว้จักนิดจักหน่อยพอได้ลุ้นเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยก็บ่เชื่อความฝันเจ้าของ แต่ว่าก็สิเอาไว้พอได้ฟังอยู่ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวเลขนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ เสียงกระซิบบอกเลยท่านผู้ชม เขาว่าเขาล็อกไว้ให้แล้ว เขาล็อกไว้คักท่านผู้ชม เลขฝันหนูน้อย เสียงกระซิบบอกเด้อท่านผู้ชม 48 บนล่างไปกลับนำเด้อท่านผู้ชม ท่านใดที่แทง 48 84 ครั้งแรก 48 84 นี่ถืกคักท่านผู้ชม ต่อมาบอกว่า 67 67 กับ 60 แต่ว่า 67 บ่ให้ถิ่มเด้อท่านผู้ชม ตอนแรกบอกว่า 67 บัดทีนี้ต่อมาว่า 67 บ่แม่น 60 60 ถืกแล้ว 60 เขาล็อกไว้ให้แล้ว 60 บ่ต้องกลับ พ่อแม่พี่น้อง หนูน้อยว่าบนล่างไปกลับนำเด้อค่ะเด้อ ต่อมาเลขหลวงตาบอกเนาะค่ะเนาะ ปู่บอก ข้างบนนี่เป็นเลขฝันหนูน้อยดิท่านผู้ชม ต่อมาเป็นเลขปู่บอก ปู่บอกในวัดเด้อท่านผู้ชม ปู่ประกาศบอก 69 กับ 70 อันนี้เลขไปสำนักสงฆ์ท่านผู้ชม ไปสำนักสงฆ์สามัคคีธรรม บ้านทุ่งสวรรค์ ตำบลท่าศิลา บ่ ท่านผู้ชม หนูน้อยหลงแล้ว หนูน้อยลืมแล้วเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยนำ บ้านทุ่งสวรรค์ ตำบลท่าศิลา อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร มันบ่แม่นบ้านเจ้าของท่านผู้ชม หนูน้อยก็เลยหลง น่าจะแม่นท่านผู้ชม อันนี้เลขปู่บอกท่านผู้ชม แต่ว่าหนูน้อยคือมัก 70 แท้ เลขมาบ่มาบ่รู้เด้อท่านผู้ชม 4884 ฝันหนูน้อย 67 60 เลขฝัน ปู่บอกนี่ 69 กับ 70 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเด้เนาะท่านผู้ชม 97 67 96 69 เป็นสั่นนำบ่ท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นเพียงความฝันหนูน้อยท่านผู้ชม มันสิแม่นอยู่บ่ท่านผู้ชม แต่ว่าหนูน้อยก็ฝันคักเด้ท่านผู้ชม ฝันคักฝันแน่ ตื่นขึ้นมาตี 3 เนาะท่านผู้ชม จนใจสั่นตกใจ ว่าสินอนต่อ ลุกขึ้นมาเขียนตัวเลขไว้ก่อนท่านผู้ชม ย้านลืมแหม ถ้านอนหลับไปแล้วลุกขึ้นมาย้านลืม เขียนไว้เลยท่านผู้ชม ย้านลืม เอาพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ หนูน้อยมีมาฝากมาต้อนเพียงเท่านี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ไปนำกัน ถ้าออกอีหลีท่านผู้ชม 488460 นี่ มาทำบุญนำกันเด้อท่านผู้ชม มาสร้างเกล็ดพญานาคให้มันแล้วนำกันท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมขอให้โชคให้หมานไปนำกันเด้อค่ะเด้อ รัฐบาลไทย มื้อนี้ท่านผู้ชมขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกทุกท่าน คลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ